ประเด็นแรกครับประเด็นที่ทางพรรคเองจะได้มีการเรียกประชุมวันที่ สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นั้น ทางพรรคก็ได้มีการเลื่อนประชุม สมาชิกนะครับไปวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก หลังจากที่สมาชิกเองก็ได้แจ้งมายังพรรคว่ายังติดประชุมใน ติดลงพื้นที่ในต่างจังหวัดรวมถึงดูงานในในต่างประเทศนะครับ ก็ จะมีการเป็นประชุมวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก แทน และก็หลังจากนั้นในช่วงค่ำเนี่ยก็จะมีการ เลี้ยงสังสรรค์พรรคร่วมรัฐบาล ที่มิราเคิลแกรนด์นะครับ ซึ่งเวลา ห้าโมงเย็นก็จะเป็นการพบปะ ระหว่างสมาชิกพรรคเพื่อไทยที่เป็นแกนนำรัฐบาลรวมทั้งพรรคร่วมในการที่จะพบปะพูดคุยแลกเปลี่ยน ประสบการณ์ทางการเมืองรวมถึง มีการ เชื่อมความสัมพันธ์กันนะครับ โดยเฉพาะการทำหน้าที่ในฐานะที่เป็นฝ่ายบริหารมาครบ สอง ปีเนี่ยก็จะเข้าสู่ปีที่ สาม ก็จะมีการหารือในการที่จะขับเคลื่อน นโยบายของรัฐบาลที่จะดำเนินการต่อไปนะครับ ซึ่งขอยืนยันว่าเรื่องที่มีการเปลี่ยนแปลงการประชุมจาก สามสิบ มาเป็น สามสิบเอ็ด กรกฎาคมไม่มีนัยยะทางการเมืองนะครับ รวมถึงการพบปะกับพรรคร่วมรัฐบาลที่จะมีการสังสรรค์กันก็สะท้อนว่าพรรคเพื่อไทยยังมีความเป็นเอกภาพกับพรรคร่วมรัฐบาล เชื่อว่า ทุกอย่างนะครับยัง มีเสียงที่จะมีความแน่นปึกนะครับ และก็ไม่มีปัญหาใดๆ เพราะวันนี้ก็มีคนไปปล่อยข่าวว่าจะมีการเลื่อนประชุมบ้าง รวมถึงอาจจะมีการ เลื่อนงานเลี้ยงสังสรรค์บ้าง ขอปฏิเสธว่าไม่เป็นความจริงครับ ยังยืนยันเฉพาะในการงานเลี้ยงสังสรรค์เหมือนเดิมนะครับ